ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
สามเก้าคน สามสิบเก้าคน สามสิบเก้าคน
เช่าเวที ห้องห้องพัก เป็นห้องพักของนายนาย นี่ผู้ชาย
ผู้หญิงครับนะ
ผู้ชาย
พูด
ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายไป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 น้อง ดูเลยดูเลย ตอนวัดด้วยถ่าย
อย่าบีบนะบีบเข้านะ
ล้างแอร์หอยยัง ใส่แมสทุกคนต้องใส่แมส ตามมาตรการ
ไม่ต้องเอาแม่ออกเออ
เดี๋ยว
แล้วไงต่อล่ะ ก็ ใกล้ถึงที่โรงพักใกล้ที่ แมสแมสแมส แมสด้วยเดี๋ยวเราไม่เป็นโควิดนะ โจ้เอเกียร์ออกที่ไหน เนี่ย มีลูกไหม ใส่แล้วห้ามแกะตัวนี้ คนใส่รถจากไหล อะไรวะ โดนใส่แบบ
รวมเลย
<laughs>
ใครหรอก
ตอนนี้มียากี่คนทั้งหมด
เราชื่ออะไรนะ
ทำไมเราจะไม่รู้
เราอยู่
คนเสื้อดำใช่ไหม
ชื่ออะไร
เสื้อดำ วัดแดงหรือวัด
เสื้อแขนยาว
เราใส่ใจเราบัตรเราอยู่ เหนือไม่หนี ยังไม่ไหน
มีตัวไหมเรา
เราเด็กว่านา
ไม่เป็นไร เสื้อแดงเอาปลดเสื้อแดงออก ไม่ไม่ไม่ปลดปลดน้อง
คนนี้ออก
นี่ปลดน้องเลยให้ปลดเสื้อแดงบอกเอาใส่ใส่
เอ้ยเอาแจมาปลดเสื้อดำเลย
หนูหนูหนูปลดตัวนี้ ปลดเสื้อแดงออก
จ้า
ปลดเสื้อแดง
แจมายิงพวง
ลูกไหนลูกนี้ลูกนี้ลูกกลมครับพอ
ไม่ปลดเสื้อแดงออกน้องไป
น้องไปแทนเสื้อแดง
เสื้อแดง
เที่ยวไม่มี
น้องเอาไปยิง
น้องมายืนนี่
ไหนคน
นี่นี่
ไอ้แดงมัน ไม่เยอะเขา
เอาชุดนี้เดี๋ยว
ตัวตัวขายนี่เลยผมเป็นคนครับ
เดี๋ยวรถทุกคันจะขับให้หมด
มีใครบ้าง ของเราเนี่ย ก็คือ เราทิ้งลงไปนะ อะไรของมึงเนี่ย ลุกมานั่งทำไม
อะไรของพี่เนี่ย
ไหนบัตรเราบัตรบัตรเราดิ
ที่ให้มันจับ
จริงไหม
พรุ่งนี้มีของ
เอาให้ขายไปได้เอาลงอีกเออบัตรจริงเปล่า
ให้เอาเอายอไปก่อนที่เราสองคนใส่
แจ้งก่อนเลย
เปิดสถานบริการนะครับเป็นการ ทราบว่าเขาติดต่อกันทางทางทางไลน์ทางโทรศัพท์ครับแล้วนัดกลุ่มกันมาครับมามั่วสุมครับ
เบื้องต้นนะครับจำนวนยายังไงครับ จำนวนเยอะไหมครับ
ยังมีจำนวนหนึ่งนะแต่ยังไม่ได้
จำนวนหนึ่งครับ
อืมโอเค
จับได้เวลากี่โมงครับ
วันที่สาม
ประมาณตีสาม
เราเข้าไปตอนตีสามครับ
มีมีหน่วยงานไหนบ้างครับ
ก็ ประกอบด้วย
ตำรวจ
ตำรวจเจ้าที่ตำรวจสภ.
หนองแค
หนองแคครับแล้วก็ ท่าน ปลัดอำเภอหนองแคนะครับฝ่ายปกครองนะครับ
แล้วอสสาธารณสุขด้วย
ร่วม สาธารณสุขอำเภอด้วยครับแล้วก็ ข้าราชการผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ครับ เพราะช่วงนี้ที่อำเภอหนองแคเรามีการตั้งด่าน ตรวจ ยานพาหนะนะครับเนื่องจากเราเป็นพื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดครับ
โอเค
เดี๋ยวนะครับท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ